ครับท่านผู้ชมครับอ่าย้อนความไปในที่ผมไปเล่นหลังไมค์แล้วกันนะครับโอเคฮะเราชนะทางอิปสวิชทาวน์มาสามประตูต่อหนึ่งนะครับ เสมอศูนย์ศูนย์กับรอตเตอร์แฮมยูไนเต็ดครับผม แล้วก็ชนะลิเวอร์พูลด้วยจุดโทษนะครับห้าประตูต่อสี่ ประมาณนี้ครับที่ผมไปเล่นมา โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับช่อง Football Today เช่นเคยครับแล้วเราอยู่กับมิเกลแซมครับโอเควันนี้มาถึงวันที่ เรารอคอยนะครับโอเคผมยื่นซื้อคนนี้ไปนะครับผม ตามที่เห็นเลยนะครับผมจะยื่นไปที่ล้านเก้านะครับเขาบอกว่าล้านเก้าเขาจะขายให้เรานะครับผมจะซื้อที่ล้านเก้าแล้วกันนะครับสำหรับนักกีฬาคนนี้เป็นกองหลังครับอายุก็เยอะอยู่นะครับ ตอนนี้นักเตะอายุน้อยเห็นได้ชัดว่าเรามีเยอะมากนะครับมีเยอะมากดังนั้นผมก็เลยเห็นว่าเฮ้ยถ้าเราซื้ออายุน้อยเข้ามาเพิ่มอ่ะมันจะไม่มีใครได้ลงทีเนี้ย เพราะว่าค่าพลังมันไม่ได้เยอะ เข้าใจฮะท่านผู้ชมถ้าค่าพลังเยอะมันก็แพงแบบเอเลียสเนี่ยก็ หลายล้านอยู่นะสิบล้านมั้งประมาณนั้นนะครับในเกมนะ โอเคฮะอันนี้ทีม ประจำเดือนเนาะก็โอเคฮะก็ถือว่ามีติดบ้างครับทางทีมเราก็เมื่อก่อนได้ติดเยอะตอนนี้ติดน้อยลงมานะครับ ไม่เป็นไรฮะวันนี้ถึงแมตช์ที่เรารอที่ผมรอคอยด้วยนะครับ นักเตะทุกคนก็น่าจะรอคอยนะครับผม <laughs> เรารอคอยมากครับสำหรับวันนี้ครับผมแชมป์ครับผมเราจะต้องมาชิงชนะเลิศฮะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกเนาะเขาก็ถือว่าใช้ชุดใหญ่นะครับเนาะ คือท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจว่าฟุตบอลมันมีสิทธิ์เป็นไปได้แทบทุกอย่างเลยนะครับผม เราอาจจะเผลอเตะเข้ารูตัวเองอะไรเงี้ยเขาอาจจะเตะเข้ารูตัวเองทำให้เราชนะอันนี้เราก็ไม่รู้ไงดังนั้นนะนะครับเราก็มาลุ้นกันในแมตช์นี้นะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับนำท่านมาที่สนามเวมบลีย์นะครับมาดูรอบชิงชนะเลิศลีกคัพนะครับผมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมพบกับ sheffieldwednesday นะครับท่านผู้ชมครับ โอเคฮะนักเตะกำลังเข้าแถวนะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้ผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอนโมเรสเป็น หลังสี่เป็นคานเซโลลาป็อกวอลเกอร์นะครับผมโอ้ไม่ทันนะอ่านไม่ทันท่านผู้ชม โอเคไม่เป็นไรฮะ นี่นะครับผมกองกลางก็จะมีเดอร์บอยซินวานะครับผม ประมาณนี้นะครับผมกองหน้าก็มีซอนเฮอร์มินด้วยนะครับ ก็ข้างล่างตรงนี้จะเป็นอ่าที่อ่า ผู้ช่วยเรานะครับรายงานมาให้เนาะว่ามีอะไรพวกนี้นะครับ โอเคฮะ ผมจะมาเปลี่ยนแผนสักเล็กน้อยนะครับผม เพราะว่าผู้ช่วยเรารายงานมาเนาะผมก็ต้องลองแก้ไขดูเผื่อผู้ช่วยเราจะรายงานถูกนะครับ โอเคท่านผู้ชมครึ่งแรกเป็นไงฮะสำหรับเรา ถือว่าแมนซิตี้ได้บุกเยอะนะ แต่เราก็มีโอกาสบุกครับ ดูฮะ เราก็ยังมีโอกาสบุก โอเคฮะ จ่ายมาที่ใครเนี่ย ซิวาฮะ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าภาพกระตุก วิงส์ฮะ อ่า เดอะบอย ไปไหนเนี่ยฮะ โอ้ภาพกระตุกท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ แล้วยิงเข้าไปฮะ นิโควิชผม โอ้โห สุดยอดฮะ เราขึ้นนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วในนาทีที่ สามสิบสาม นะครับ โดยนิกโชวิชนั่นเองนะครับของเราฮะ เดี๋ยวดูฮะ จังหวะเราจ่ายบอลขึ้นมาเนาะ โยนบอลยาวขึ้นมาแล้วจับแล้วแต่งแล้วยิง โอ้โหฮะ สุดยอดฮะ ขึ้นนำแล้วฮะ ดังนั้นเรา อาจจะมีการปรับแผนอะไรเล็กน้อยหรือเปล่าฮะ หลังจากขึ้นนำเราก็เซฟเกมแล้วกันนะครับผมเพื่อ เราจะได้ได้แชมป์เนาะ โอเคฮะ แล้วก็ผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกไปเลยเลยครับท่านผู้ชม โอเคฮะ ดูฮะ นักเตะเราก็ถือว่าเหนื่อยกันเยอะนะครับ แต่ว่าผมยังยังไม่ได้เปลี่ยนใครอะไรมากนะครับ ถ้าเสียงมีลมเข้าหรือมีอะไรเข้าก็ขออภัยจริงๆนะครับ ดูฮะว่าเป๊ป กัวร์ดิโอล่าจะแก้เกมมายังไงฮะ ถือว่าเราเข้ารอบลึกมากนะครับ เข้ารอบมาถึงรอบชิงชนะเลิศเลยฮะรอบนี้ มีการเปลี่ยนตัวฮะ เมื่อกี้เป๊ป กัวร์ดิโอล่าเปลี่ยนตัว โอเคครับผมส่งใครลงไปดีฮะ จะส่งทางเวเดสลงไปนะครับ เวเดส อ๋อไม่เอาฮะ ขออภัยด้วยฮะ เมื่อกี้อันนี้ขึ้นมา นั่นแหละฮะ เวเดสละกันนะครับ ลงมาในตำแหน่งกองกลางนะครับ แทนวิงส์ โอเคฮะ ไปกันฮะ ดูฮะว่าเราจะยิงประตูเพิ่มหรือจะโดนยิงหรือจะอะไรฮะ หรือจะแบบนี้จนจบเกมก็โอเคนะครับ เราไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วเลยครับ เราทีมเล็กด้วยเนาะ โอ้โห ภาพถือว่ากระตุกนะ ต่อไปผมน่าจะไม่ควรถ่ายแบบนี้ละ <laughs> เอดีซอนฮะ โยนบอลยาวขึ้นมา แมนซิตี้ได้บอลฮะ ซิลวา ซิลวายิงเข้าไป โอ้โห ประตูเองรับได้ฮะ เดียกอนซาเลส ฟอร์มมาฮะ ฟอร์มมารุดแมตช์นี้ ยอดเยี่ยม โอ้ วิงส์โดนใบเหลืองเนาะ ก็โดนตั้งแต่ก่อนผมเปลี่ยนออกนะครับ พอโดนปุ๊บผมก็เลยเปลี่ยนเลยนะครับผม เพราะว่า อ่า สตาฟเขาแจ้งมานะว่า ควรที่จะเปลี่ยน เพราะว่าเดี๋ยว จะเล่นได้ไม่เต็มที่เนาะ กลัวเสียใบแดงงี้อะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวมันจะเล่นยากนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนออกเลยนะครับ พอโดนเหลือง เนี่ยเรายังได้บุกรอบสุดท้ายไหมหรือผู้ตัดสินจะเป่า โอ้แล้วเป่าเลยเลยครับ จบครับผมโอ้โหฮะนี่ฮะกอนซาเลสฮะกัปตันทีมของเราในแมตช์นี้ ชูถ้วยแรกของเราแล้วเลยครับท่านผู้ชมครับ sheffieldwednesday นะครับผมสำหรับอันนี้เราต้องรอดูครับว่าทางบอร์ดบริหารนะจะว่ายังไงผมถึงได้เลื่อนชั้นเราจะได้ถ้าเราไม่ได้เลื่อนชั้น <laughs> เราจะได้นี่หรือเปล่าได้อยู่ต่อหรือเปล่าได้เงินมาเพิ่มมาสองล้าน สองจุดสองห้า ล้านนะครับเราได้มาโอเคฮะอย่างน้อยเราได้เพิ่มเนาะท่านผู้ชมหลายคนอาจจะเคยเห็นคลิปอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เขามารีวิวนักเตะไทยนะครับในอ่า เอส เอ็ม เนาะที่จริงอะนะครับมันมีหลายคนมากนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ผมอัดหลังจากอ่าไทย ยู ยี่สิบสาม เอ เอฟ ซี Champions League แข่งจบไปอะนะครับพอผมมาลองหานักเตะนี่คือมีเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวอ่าถ้าท่านผู้ชมอยากดูว่าเฮ้ยผมหาใครเจอบ้างก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมส่วนมากจะเป็นลูกครึ่งนะที่ผมหานะครับที่หาได้ว่างั้นเถอะนะครับผมก็หาได้ สี่ห้า คนนะครับแล้วก็มีชนาทิพย์กวินอะไรพวกนี้ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีอะไรอีกครับอ่าเบนเดวิสนะครับโจนาธานอะไรพวกนี้นะครับที่ลงเป็นตัวจริงนะครับพวกอ่านักกีฬาที่เป็นต่างชาติที่เป็นแบบลูกครึ่งจะหาง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าบางคนเล่นในลีกยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะถ้าอยากดูรีวิวว่าเฮ้ยมีใครบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถ้าใครอยากดูเนาะเผื่อใครอยากเอาหาเอาไปใช้อะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าผมจะซื้อนะครับใน อี พี หน้านะถ้าผมจะซื้อนะโอเคครับเทรดดิ้งนักเตะเล็กน้อยครับจะซื้อนะครับนักเตะที่ผมหาเจอนะครับซื้อไปทำอะไรอาจจะปล่อยยืมบ้างนะครับแล้วก็อาจจะใช้บ้างนะครับในบางแมตช์เนาะเพราะอย่างน้อยๆเราต้องมีชุดสำรองที่เจ๋งกว่านี้นะครับอันนี้ชุดสำรองเราค่าพลังก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าอืมส่วนมากอะจะอายุเยอะนะครับผมเนาะมีนักเตะที่ผมเสริมเข้ามาอย่างเดียวฮะที่ยังอายุไม่ถึงยังอายุน้อยนะครับผมส่วนมากก็จะแบบ stamina หมดเร็วนะครับก็ผมก็ต้องมี rotation บ้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนักเตะมันจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวพอเราขาดใครคนหนึ่งไปมันจะทำอาจจะทำให้ทีมเราเละได้นะครับดังนั้นเนาะอันนี้ผมจัดตัวเล็กน้อยนะครับจะส่งกองหลังคนนั้นลงมานะครับที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับค่าพลังห้าสิบสี่เนาะโอเคแล้วก็ส่งกิฟสันลงมาเล่นทางแบ็กซ้ายนะครับโอเคงั้นเราไปเริ่มการแข่งขันกันเลยครับโอเคแมตช์นี้กลับมาเล่นแบบซิมแมตช์เหมือนเดิมนะครับผมจะเล่นอ่า play match ทุกแมตช์ที่เป็นแมตช์ชิงชนะเลิศนะครับผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับโอเคฮะไปเลยฮะเอาโดนนำเฉยเลยฮะท่านผู้ชมนาทีที่สิบสี่ฮะเราโดนนำซะแล้วฮะ เมาคอมเนาะ ถ้าใครยังติดตามอยู่นะครับ ผมยังทำอยู่นะครับ แต่ว่า อ่า ไม่ค่อยมีเวลาพากย์เลยครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับ อ่า ใครที่ติดตามเมาคอมเนาะ เดี๋ยวก็น่าจะลงไม่เกิน อ่า ไม่เกินวัน <coughs> ไม่เกินวันพฤหัสหรอกครับ น่าจะไม่พรุ่งนี้ก็วันพุธนะครับ เนาะ เพราะผม อ่า ต้อง ต้องทำงาน ต้องตัดงานนะครับ ต้องตัดงานเยอะนะครับ ต้องตัดหลายคลิปเลยเนาะ หลังเกมแมนยูก็ยังไม่ได้ลงนะครับ หลังเกมแดงเดือดเนาะ เดี๋ยวผมก็อัดนะครับ อ้าว เรานำครับผมจาก นี่ฮะ อีกแล้วฮะ แคมเบรี่ผม แล้วก็นิโควิชครับผม นาทีที่ ห้าสิบสอง กับ ห้าสิบห้า นะครับ สวยงามฮะ นำแบบนำในครึ่งหลังด้วยนะครับผม โอเค ชนะไหมฮะ แมตช์นี้ ชนะเถอะฮะ อ้าว สามลูกเฉยฮะ โอ้ เมื่อกี้ยัง สองหนึ่ง อยู่เลยฮะ อันนี้ ชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่ง แล้วครับท่านผู้ชมเรา ชนะมาแล้วฮะ สาม ประตูต่อหนึ่งมีใครยิงอีกคน อ๋อ ไอ้นั่นยิงสองลูกนะครับ โอเคก็มีงานมาให้เราด้วยนะครับ นี่ นี่นะครับ แต่ว่าที่จริงก็น่าไปเนาะ แต่ว่าซีรีส์เราก็อันนี้ละกันนะครับ ไปต่ออันนี้ไปก่อนนะครับ ต่อเชฟฟิลด์ไปก่อนเนาะทีมนี้จากบุนเดสสองนะครับ เขามาให้เราไป นักเตะเขาก็ค่าพลังเยอะอยู่นะครับ ดูดิ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ นักเตะเราค่าพลังเยอะกว่าด้วยซ้ำไหมอ่ะ บางคนนะครับ มีนักเตะญี่ปุ่นด้วยนะครับ ไม่เอาแล้วกันนะครับ อยู่นี่ต่อเถอะนะครับ <laughs> โอเคฮะ เอาโจเกียวฮาร์ส่งจดหมายมาบอกเราครับว่าขอเป็นตัวจริงฮะในแมตช์นี้ผมก็อนุญาตไปเลยนะครับ ให้เกียวฮาร์ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ นี่ฮะ ลงไปเลยฮะ ตัวจริงเลยฮะ ขอแบบเก่งๆหน่อยนะ <laughs> เล่นให้ดีเลยครับ แล้วก็เป็นตัวจริงไปเลย แมตช์นี้ขอยิงสักสอง ยิงสักลูกแล้วกันนะเกียวฮาร์ด โอเค ไปกันเลยฮะโอเคฮะ เริ่มเกมมาแล้วฮะ อ้าว โอ้โห เกียวฮาร์ดได้ยิงมาแล้วฮะ ลูกหนึ่งครับผม นาทีที่เจ็ดนะครับ โจเกียวฮาร์ด สองลูกครับ จากนิโควิชฮะ นาทีที่ ยี่สิบเอ็ด สองประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรกเลยครับ จากโจเกียวฮาร์ด แล้วก็นิโควิช ผมเปลี่ยนนิโควิชพักนะครับ แล้วก็ส่งเฟอร์กีลงมานะครับ อ๋อ สามศูนย์ นะจาก ตุรกีนะครับ โอเคก็จบเกมฮะ คลีนชีทฮะ สามประตูต่อศูนย์ นะครับ ภาพอาจจะมีค้างบ้างนะครับ อ้าว โอ้โห Man of the Match เป็นผู้รักษาประตูผม กอซาเลสนะครับ ได้คลีนชีทด้วยเนาะ ดูอันดับหน่อยไหมครับ เราอยู่อันดับไหนเอ่ย อยู่อันดับเจ็ดไหมท่านผู้ชม น่าจะเจ็ดนะครับ เหมือนจะเจ็ดเนาะ โอเคครับ ผมจะซื้อคนนี้เลยฮะ ชนาธิปสงกระสินครับ ผมจะเริ่มสะสมนักเตะไทยหน่อยนะครับผม อย่างน้อยๆถ้าเราไม่ใช้ก็เอาไปปล่อยยืมเนาะ อ่า พวก ยู ยี่สิบสาม อะไรอย่างเงี้ยที่มาแข่งนะครับ ที่เมื่อเช้าเสมอกับมองโกเลียไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็อาจจะปล่อยยืมนะครับผม วันนี้เขาอยากย้ายทีมนะ ผมยังไม่ให้ย้ายนะครับ เดี๋ยวจะให้ปล่อยยืมให้ก็ได้นะครับ โอเค ผมจะ ให้อ่าชนาธิปสงกระสินนะครับ ไปที่ สามล้านละกันนะครับ เหมือนเราจะเซ็นนักเตะเพิ่มด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้เนาะ แจ็ควิเชลนั่นเองนะครับ แจ็ควิเชลนักเตะเก่าอาร์เซนอลเนาะ ใช่ไหมท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจหรือว่า อี พี ที่แล้วนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเค ผมจะให้ไปที่ สามล้านหกนะครับ สำหรับค่าตัวชนาธิปเนาะ รอดูครับว่าเราจะตกลงกันได้ที่เท่าไหร่นะครับ เราต้องตกลงกับคอนซาโดเรซัปโปโรก่อนนะครับ เพราะเขาไม่ให้อีกครับท่านผู้ชม ต่ออีกครับ เราต้องต่อฮะ สี่ล้านแล้วกันนะครับ สำหรับชนาธิป สี่ล้านไปก่อนนะครับ รอดูซัปโปโรครับว่าเขาต้องการจะขายชนาธิปในราคากี่ล้านนะครับผม ท่านผู้ชมนักเตะไม่ค่อยฟิตเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอไปอ่า training นิดนึงนะครับว่า มันยัง training ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าชนาธิปสี่ล้านนักเตะคนนั้นอีกประมาณสองล้านมันก็หกล้านนะครับ เรามีตังค์อยู่เก้าล้านเอง แล้วเราผมซื้อใครไปก่อนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ หกล้านเราก็จะเหลือสามล้านเลยเหรอ ผมว่าไม่พอท่านผู้ชม ดังนั้น อี พี หน้าอาจจะยังไม่ได้ซื้อนะครับผมสำหรับนักเตะไทยเนาะ ผมอาจจะมาอัดคลิป อ่าให้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีใครบ้างเนาะ อาจจะไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เหลือตังค์นะครับ พอ อ่าจบฤดูกาลไปนะครับ นักเตะอ่าพอนักเตะมันย้ายมาตังค์เราจะตัด พอตัดผมว่าตังค์มันติดลบแน่ครับท่านผู้ชม โอเคฮะ เริ่มเกมมาแล้วครับท่านผู้ชม ยังทำอะไรกันไม่ได้เลยครับ ผ่านมายี่สิบอ้าวโดนนำครับท่านผู้ชม โดนนำอีกแล้วฮะ นาทีที่ยี่สิบสองครับผม เขายิงได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะ โดนนำฮะ โอ้โห แล้วสองศูนย์เลยฮะ จะส่งเฟกีแล้วก็อ่าพัทเทอร์สันลงไปนะครับ อ่าสองหนึ่งครับผมจาก เบเยอร์สครับผม วิลเลียมสโตนใบเหลืองอ่าสองประตูต่อหนึ่งสองฮะจากเฟรกีฮะ โอเคฮะเรายอมรับได้ฮะความเสมอไม่เป็นไรฮะแพ้ก็ไม่เป็นไรฮะถึงแพ้ เนาะเพราะว่าเราได้แชมป์แล้ว <laughs> ไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่ ไม่เป็นไรฮะเสมอก็โอเคอยู่มั้งฮะ เรายังไม่อัพไปอีกขั้นหนึ่งเลยยังเป็น professional อยู่เลยนะครับสำหรับ มิเกลแซมเด็กครับ โอเคฮะไป ไปต่อไปเจออะไรฮะโอ้เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมใน เอฟ เอ ครับนะครับ อ๋ออ้าวเขาไม่เอาอีกแล้วฮะเขาต้องการที่ห้าล้านสองนะครับ อือหือถือว่าแพงเกินนะครับห้าล้านสองแพงมากนะ ขอที่สี่ล้านเจ็ดแล้วกันนะท่านผู้ชมลองดูสักหน่อยฮะ เผื่อได้ฮะสี่ล้านเจ็ด ยังไงฮะเขาขอมาที่ห้าล้านหนึ่งครับท่านผู้ชม อาจจะต่อลงมาสักหน่อยขอไปด้วยนะครับโอเคฮะต่อลงมาสักหน่อยไหมฮะที่สักห้าล้านดีกว่านะครับรอดูฮะถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวก็ห้าล้านหนึ่งละกัน นะ โอ้ได้เลยครับผม contract นะเราจะต้องมาเซ็นสัญญากับชนาธิปครับผม ดูที่ค่าเหนื่อยก่อนนะ ผมจะให้สัก หนึ่งหมื่นสามพันแค่นี้พอแล้วกันนะครับ ขอตัดห้าร้อยออกไปเนาะ โอเคไหมฮะสำหรับชนาธิป น่าจะโอเคนะครับ โอเคฮะเรียบร้อยฮะ เราจะเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้นะครับ ก็ในช่วงเปิดตลาดตรงนู้นเลยนะครับ โอเค แมตช์นี้เราจะไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ที่มีทั้งบรูโน่ เฟอร์นันเดส เอ็นโกโล กองเต้นะครับผม ยังไงฮะ เราจะยิงสักหน่อยไหม สักหน่อยไหม โอ้ โดนแมนยูนำฮะ จากมาคัส รัชฟอร์ด นาทีที่ ยี่สิบสามฮะ วานบิซาก้าดูเหลืองฮะ นาทีที่ ยี่สิบหก ยังไงฮะ โอ้ เราจบครึ่งแรกแบบเราโดนนำผม ในครึ่งหลังเราจะแก้เกมโดยการเปลี่ยนแผนนะครับ มาที่ สาม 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 หนึ่งไหมฮะ ไม่เอาฮะ สี่ สอง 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 หรอฮะ เดี๋ยวอาจจะเป็นแผน สี่ สอง สอง แล้วก็ สอง อีกตัวหนึ่งฮะ สี่ สอง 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 ฮะ ลองดูฮะว่าเราจะสามารถกู้สถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่านะครับในแมตช์นี้ ส่งแพทเทอร์สันลงมาครับผม ตัวเดียวเลยฮะ หนึ่งประตูต่อหนึ่งผมเจอโซโลโดครับ เสมอกันแล้วฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ลุ้นนะ ผมแก้เกมมาโดยการเปลี่ยนแผนเลยนะครับในแมตช์นี้ อ่าแล้วนำผมโอ้โหเจอ โซดาโดครับผม คนเดิมฮะ นาทีที่เจ็ดสิบสองฮะ จบไหม อ้าว สามสองฮะ เอ้ย สามหนึ่งฮะ เอา สามสองจริงครับผม โอ้โห แบรดดี้กับกรีนวูดมายิงฮะ เราชนะไปได้สามประตูต่อสองนะครับ โอเคฮะ แล้วแมตช์หน้าเราก็จะต้องเจอกับ ไบรตันอัลเบียนนะครับ ผมอาจจะไปแข่งหลังไมค์ให้แล้วกันนะครับ อี พี หน้าผมอาจจะไม่ได้ซื้อนักเตะไทยแบบที่ผมบอกนะครับ อาจจะซื้อคนเดียวนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปหน้านะครับ รอติดตามนะ คลิป คลิปเกม เอส เอ็ม หน้านะครับ ผมจะมารีวิวทาง นักเตะไทยนะครับใน เอส เอ็ม นะครับ เกือบหมดแล้วกัน เอาคำว่าเกือบแล้วกันนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันมีเยอะขนาดไหนนะครับ โอเค ดังนั้นคลิปนี้มิเกลแซมต้องขอตัวไปคุยกับบอร์ดบริหารหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ